โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ภาษาไทยที่ทุกคนรอคอยกันมานานนะฮะ ตัวนี้เป็นภาษาไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่อัปเดตใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะ นี่คือ Attack Hub นะครับผม ซึ่งเห็นไหมว่ามันมีภาษาไทยนะฮะ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ซึ่งแน่นอนว่าฟังก์ชันนั้นทุกคนน่าจะอ่านออกนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบการฟาร์มเวลนะฮะว่าจะเป็นยังไง นี่กดไป เอิ่มใช่ฮะ เราลืมเลือกหมัดนะฮะ นี่ แล้วก็โอ้โห ดูสิฮะ นี่คือความฟาร์มไวนะครับผมของสคริปต์ภาษาไทย Attack Hub เป็นไงฮะ โอ้โห ฟาร์มไวมากนะครับผม ตัวนี้ไม่มีคีย์นะครับ ถ้าใครอยากเอาก็สามารถเอาในด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยครับ ส่วนถ้าหากใครอยากฟาร์ม bone นะครับผมก็เลื่อนลงมา นี่จะเจอคำว่าฟาร์มกระดูกนะครับ นี่เห็นไหม กดไปเลยนะครับ นี่มันก็จะฆ่าตัวตาย แล้วเราก็จะมาเกิดที่แถวแถวนี้นะฮะ แล้วก็เราก็จะมาฟาร์ม bone นั่นเอง สำหรับใครที่อยากทำดาบหรือว่าทำไอเทมต่างๆนะฮะ มาตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม Item and Quest นะครับ มันก็จะมีฟาร์มโรงงานทำกีตาร์แล้วก็อื่นๆนะ ฟาร์มแอดมิน ทำดาบมิกมัมอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห เยอะจัดๆเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไว้เจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดี